โอ้โหสวัสดีชาว Minecraft ทุกคนครับ กระผมผู้ประกาศข่าวคิ้วหนา รายงานสดสถานการณ์น้ำท่วมจากพื้นที่จริง สถานการณ์น้ำท่วมในตอนนี้ไม่ได้ท่วมเยอะอะไร น้ำที่ทะลักเข้ามาในหมู่บ้านนั้นไม่ได้เยอะจนถึงขั้นอันตราย เพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นตระหนกกัน รอบๆนี้ยังมีบ้านที่มีคนอยู่อาศัยกันอย่างปกติสุข 2-3 วันมานี้ระดับน้ำสูงขึ้นก็จริง แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นอันตราย เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกไป ชิวๆยังไม่ต้องเก็บของขึ้นข้างบนบ้านก็ได้ เรื่องเฝ้าระวังน้ำโอ้โหไม่ต้องไปสนใจมันหรอก รวมถึงเรื่องการอพยพก็ด้วย ไม่จำเป็นต้องอพยพครับ ชิวๆอยู่กันได้สบายๆจบข่าวเพียงเท่านี้โอ้ยว่าแต่ฉันจะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ เอาเป็นว่ากระโดดลงน้ำเลยละกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะอะไรจะท่วมเยอะขนาดนั้นล่ะ NJ
งำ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 
NJ แย่แล้วสิ
ฮะ แย่อะไรอย่างนั้นเหรอไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย เธอไม่ได้ดูข่าวเมื่อกี้นี่งั้นเหรอ แย่แล้วแหละ ในทีวีเมื่อกี้นี้เธอเห็นหรือเปล่าว่าน้ำมันท่วมมิดบ้านเลยน่ะ
เอ๋ยก็เห็นอยู่หรอกนะแต่ว่าแล้วมันยังไงล่ะเขาก็บอกนี่นะว่าชิวๆอ่ะนายไม่เห็นต้องตื่นตระหนกเลยอ่ะ
เฮ้ฉันว่าผู้ประกาศข่าวเมื่อกี้เนี่ยดูเพี้ยนๆนะ น้ำท่วมบ้านขนาดนั้นมันจะไปชิลได้ยังไงอะท่วมขนาดนั้นน่ะไม่มีทางชิลได้หรอกนะ NJ
เฮ้ยโถเอ๋ยชิกกี้นายนี่ขี้ขลาดชะมัดเลยอ่ะหยุดคิดมากได้แล้วนะเขาประกาศข่าวบอกกันตรงๆนี่นาว่ามันยังไม่มา นายไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดนั้นเลยก็ได้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ยเธอไม่รู้สินะว่าน้ำท่วมน่ะปกติแล้วมันมาเร็วมากเลยนะ
แล้วแค่ไหนเชียว
พอประกาศข่าวแค่แป๊บเดียวบางทีอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ล้นขึ้นมาแล้วน่ะยิ่งถ้าฝนตกแล้วก็ยิ่งแย่เลยพวกเราจะต้องรีบขนของแล้วก็เตรียมการป้องกันน้ำท่วมกันแล้วแหละ NJ ฉันว่าแบบนั้นดีกว่านะ
โอ้ยนายคิดแบบนั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
เอ้ยก็ได้ก็ได้เซาซีจริงๆเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นแล้ววันนี้พวกเราจะมาเตรียมตัวป้องกันรับมือน้ำท่วมกัน
เข้าใจแล้ว
เอาแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่า NJ ก่อนอื่นนะเราจะต้องสำรวจรอบๆว่าเราจะอพยพขึ้นไปอยู่ตรงไหนดีและสิ่งที่เราจะสร้างวันนี้ก็คือบ้านอพยพหนีน้ำท่วม
บ้านอพยพหนีน้ำท่วมเฮ้ยฟังดูแจ๋วนะ
ใช่แล้วล่ะ
งั้นรออะไรอยู่ล่ะไปกันเลยสิ
ก่อนอื่นเราจะต้องมองหาที่สูงๆที่เอาไว้สร้างหนีน้ำได้นะ
ถ้าที่สูงๆแล้วก็มีอยู่นะต้นไม้นั้นที่ฉันปลูกอะพอจะได้ไหมล่ะใส่ปุ๋ยเยอะไปนิดนึงก็เลยสูงอะ
เฮ้ยสูงชะมัดก็น่าจะใช้ได้นะ NJ
แจ๋ว
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะสูงกว่าบ้านของฉันอีกถ้าเป็นต้นไม้ต้นนั้นล่ะก็น้ำน่าจะท่วมไม่ถึงแน่นอน
นายแน่ใจเหรอฮะ
ใช่แล้วแหละเอาแหละเราไปสร้างไว้บนนั้นกันดีกว่า
ได้เลยแล้วฉันจะคิดค่าเช่าทีหลังก็แล้วกันไงฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยแค่นี้ยังต้องคิดค่าเช่าด้วยอย่างนั้นเหรอโถเอ้ยโว้
ว้า ว
ต้นไม้ต้นนี้มันสูงกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย NJ แต่ว่านะยิ่งสูงยิ่งดีดีแล้วดีแล้วเอาแหละก่อนอื่นนะเราจะต้องทำการวางบันไดลิงเพื่อปีนขึ้นไปข้างบนก่อน
จัดเลย
ซึ่งนี่จะเป็นทางขึ้นข้างบนบ้านต้นไม้ของพวกเรา
ฮึบไอ้ฮะจึบฮึบเฮ้ย
ฮะชึบ ฮะชึบทำการวางบันไดขึ้นไปแบบนี้จากนั้นก็ทำการเจาะรูใบไม้ขึ้นไปเป็นอุโมงค์ใบไม้ขึ้นไปแบบนี้เลย NJ
หลบหน่อยหลบหน่อยขายายมาแล้วครับว้า
โอ้โห ข้างบนนี้สูงจริงด้วยฮะสามารถมองเห็นหมู่บ้านได้ทั้งหมู่บ้านเลยอะ
ต้นไม้ฉันเองล่ะ
ฮ่าฮ่าแบบนี้ก็ดีนะสูงขนาดเนี้ยน้ำไม่มีทางขึ้นถึงแน่นอน
ฉันก็หวังว่ามันจะขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้เหมือนกันน่ะงานพวกเราก็นอนที่นี่แหละ
หายได้ซะที่ไหนกันเล่า NJ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าลืมสิเราจะต้องขนของสำคัญแล้วก็อพยพสัตว์เลี้ยงขึ้นมาไว้บนนี้นะถ้าเราไม่ทำแล้วก็ของสำคัญของพวกเราอาจจะเสียหายเยอะเลย
เอ้ย โธ่เอ้ยยุ่งยากชะมัดเลยอ่ะงานฉันไปแล้วนะ
เอาแหละเอาแหละมาเร็วมาเร็วไหนๆก็สร้างไว้บนต้นไม้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเป็นบ้านต้นไม้อย่างที่ฉันบอกนะก่อนอื่นเลยเราจำเป็นต้องเปลี่ยนพื้นตรงนี้เป็นพื้นไม้ซะก่อนแต่ว่าเราจะเคลียร์แค่ใบไม้ที่อยู่ด้านบนสุดก็พอแล้วซึ่งบ้านหลังนี้เราจะไม่สร้างใหญ่มากนะเพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือบ้านที่สูงและการมาสร้างบนต้นไม้แบบนี้มันก็สูงพอแล้วเราจะทำการตัดขอบบ้านของเราด้วยไม้โอ๊กจะได้มีสีที่ตัดกันซะหน่อยแบบนี้เลยสวยดีแฮะเอาล่ะจากตัวบ้านหลักฉันจะทำการขยายออกมาเป็นบาลคอนี่ข้างๆสักนิดนึงเผื่อว่าจะมีอารมณ์สุนทรีออกมาดูข้างๆสักหน่อยเสร็จแล้วก็ทำการติด trapdoor เพื่อความสวยงามเอาแหละด้านใต้นี้ฉันจะทำการวาง stair เพื่อสร้างความมีมิติให้บ้านมากขึ้นฝั่งนี้ก็ด้วยเช่นกันวางให้รอบบ้านเลยซึ่งสีไม้ที่ใช้เป็น stair นั้นเป็นสีไม้ที่แตกต่างจะได้ดูมีมิติมากขึ้นอย่างที่ฉันบอกไปฮัชึบฮัชึบฮัชึบอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วฮัชึบเอาแหละต่อไปก็ดาดฟ้าซึ่งด้านบนนี้เราจะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะก็แค่ล้อมรั้วไว้ไม่ให้ร่วงลงไปก็เพียงพอแล้วโอ้เกือบลืมไป balcony ของเราจำเป็นจะต้องมีหลังคาสักหน่อยซึ่งตัวหลังคาฉันจะทำการใช้เป็นไม้ plank สีดำๆจากนั้นก็ทำการวาง fence ให้เป็นเสาแบบนี้เท่านี้หลังคาก็เป็นอันเสร็จแล้ววาง fence เพิ่มด้านข้างแบบนี้เพื่อไม่ให้ตกลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็วางเหมือนกันและเพียงเท่านี้บ้านบนต้นไม้ของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นบ้านที่มีสไตล์เรียบง่ายที่ถูกสร้างไว้บนยอดของต้นไม้ด้านข้างนั้นมีระเบียงให้ออกมาตากลมตากแดดได้ด้วยเป็นบ้านที่อยู่บนยอดไม้ที่สูงมากๆและนี่คือบ้านต้นไม้ที่เอาไว้อพยพหนีน้ำท่วมของพวกเราวู้ฮู้ โอ้โหทำเสร็จเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย ฮัจึบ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 ฮึบไอ้โว้ด้านไหนก็ดูดีแฮะเฮ้
คา ฟี เอ้ย อยากกินไอติมจังเลยอ่ะคาฟี
เฮ้ยเอ็นเจเธอเนี่ยนะนอนได้ทั้งวันเลยตื่นได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ก็ใช่นะส
ว้าวก็แจ๋วเหมือนกันนะเนี่ยนายเองก็มีเซนส์เหมือนกันนี่นา
ิ แน่นอนแน่นอนเอาล่ะเอาล่ะขั้นตอนต่อไป NJ การอพยพหนีน้ำท่วมนั้นยังไม่เสร็จแค่นี้
แล้วทำไงต่ออ่ะ
พอเราสร้างสถานที่อพยพเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่ามีที่อพยพแล้วก็ตามเราจะเป็นจะต้องย้ายของจำเป็นขึ้นมาข้างบนนี้
เข้าใจแล้ว
เอาล่ะพวกเราจะเริ่มย้ายจากของที่สำคัญสำคัญขึ้นมาก่อนนะ NJ
ไม่ยากเลยของสำคัญอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะกลับบ้านไปเอาของสำคัญมาก่อนกันแล้วกันนะแล้วเจอกัน
โอเคไปเร็วไปเร็วเอาล่ะแน่นอนว่าสิ่งของที่สำคัญที่สุดในการอพยพนั่นก็คืออาหารเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยฉันจะทำการเตรียมกล่องอาหารไว้ให้เรียบร้อยก่อนนี่เลยเอาอาหารทั้งหมดที่ฉันมีใส่กล่องไว้ให้หมดรวมถึงพืชผักที่โตพวกนี้ด้วยเพราะว่าถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยผักพวกนี้ก็จะเสียหายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเก็บไปกินดีกว่าเอาล่ะรีบย้ายเสบียงขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าจึ๊บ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  เฮ้ยถึงสักทีเอาละวางไว้ตรงนี้แล้วกันเพียงเท่านี้เราก็มีอาหารกินแล้วเพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมหมู่บ้านขึ้นมาจริงๆแล้วก็เราไม่สามารถออกไปล่าสัตว์หรือหาอาหารได้เลยแต่มีเสบียงแบบนี้ก็สบายใจได้ว่าแต่ NJ จะเป็นยังไงบ้างนะ
ฮึบฮึบฮึบช่วยขยี้ใจเช้าแม่หังหนังไหม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยชิกกี้ดันให้โจทย์ยากมาซะด้วยสิให้มาหาของสำคัญอย่างนั้นเหรอ ของสำคัญของฉันของรักของข้าก็แงอยู่แล้วสิเจ้าปั๊ปปี้แกนั่นแหละของรักของฉันเพราะฉะนั้นฉันจะเอาแกไปไว้ที่ปลอดภัยก่อนละกันนะปั๊ปปี้ลูกแม่ปั๊ปปี้เก่งมากเฮ้ยปั๊ปปี้เดี๋ยวดื้อสิปั๊ปปี้เก่งมากเก่งมากกู๊ดบอย <laughs> เอาละเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะน้อยไปหรือเปล่านะยังเหลืออะไรอีกบ้างเนี่ยอย่างเช่นเจ้าตะแกรงนี่ถ้าเกิดบ้านพังเสียหายขึ้นมาก็ต้องซ่อมสินะเพราะฉะนั้นเอาเก็บก็แล้วกันเก็บเอาไปไว้ที่บ้านอพยพชั่วคราวแล้วก็เจ้านี่ด้วยถ้าบ้านผุขึ้นมาก็ต้องมีไม้ไว้ต่อเติมสิโอเคเก็บเข้ากล่องอพยพไหนล้วงกางเกงดูหน่อยสิโอ้เฮ้ยหาตั้งนานโธเอ้ยอยู่ในกางเกงกระเป๋าข้างซ้ายฉันนี่เองนี่มันเศษน้ำบูฮาวายที่เหลือจากปาร์ตี้รอบที่แล้วนี่นายังกินไม่หมดเลยอ่ะจะทิ้งก็เสียดายแฮะเก็บเข้ากล่องอพยพกันแล้วกัน <laughs> ไหนต่อไปอะไรป้าบล้วงออกมานึกว่ากระเป๋าโดเรมอนเครื่องร่อนนี่นาอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันได้ใช้ไหมไม่รู้เอาไว้ก่อนกันแล้วกันโอ้แท่งเหลี่ยมๆแบบนี้ใช้เลยที่สำคัญของฉันก็คือทรัพย์สินเงินทองยังไงล่ะและเจ้านี่สำคัญกับชีวิตฉันสุดๆขาดไปเหมือนขาดลมหายใจไม่มีเพชรเหมือนจะตายเอาละฉันว่าเท่านี้ก็น่าจะพอได้แล้วละมั้งส่วนพวกของที่เหลือค่อยๆทยอยค้นกันแล้วกันเอาละเอาไปเก็บดีกว่าเอ้ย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 หนัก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 เฮ้ยไม่ไหวแฮะหนักทำไมขนาดนี้เนี่ยโอ้ยถ้าหนักขนาดนี้ฉันคงยกไปไม่ไหวหรอกงั้นไปหาอะไรกินรองท้องให้มีแรงสักหน่อยแล้วค่อยมายกกันแล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าแม้การ์ตูนชิกกี้เอ็นเจก็มาพอดีซะด้วย
เฮ้ยเอาละ NJ เก็บของไปถึงไหนแล้วนะเฮ้ย NJ เอ๊ะอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงแล้วนะเก็บไปได้ถึงไหนแล้วเนี่ยบอกให้เก็บแต่ของสำคัญสำคัญแท้ๆเอ๊ะกล่องเก็บของนี่นะกล่องนี้เหรอกล่องสำคัญน่ะแล้วทำไมถึงยังไม่ย้ายขึ้นไปอีกล่ะไหนดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันมีแต่เพชรกับทองแล้วก็ของไม่จำเป็นนี่นะเฮ้ยอะไรของ NJ ล่ะเนี่ย เอ๊ะเสียงหัวเราะอย่างนั้นเหรอทำอะไรของ
ไม่ไหวไม่ไหว
NJ อยู่เนี่ยได้ยินเสียงกินด้วย
เงอเงอ เอ้ยตอนนี้ตลกจะมัดเลยอะหอยมีแต่เสียงตด
เฮ้ยเอ็นเจ
เอาเฮ้ยชิกกี้นะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันติดช่วยด้วยเอ้ยเกือบตายเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรของเธออยู่ล่ะเนี่ย
เอาก็พักผ่อนยังไงเล่าฉันเก็บบ้านมาทั้งวันเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยพักผ่อนอะไรของเธอเธอยังไม่ได้ย้ายของขึ้นไปสักอย่างเดียวเลยนะมีแต่แค่เอาเจ้าป๊อปปี้ขึ้นไปข้างบนเฉยๆอะ
ก็นั่นแหละส่วนกองที่เหลือดิฉันก็ทยอยขนไปเองละนะขออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอ่ะ
แล้วบอกให้เอาแต่ของสำคัญไปแล้วยังมีข้าวของอยู่ในบ้านอีกเต็มไปหมดเลยเนี่ยอาหารในตู้เย็นของเธอก็ยังไม่ได้ขนขึ้นไปเลยนะ
โอ้ยมาชิกกี้นายบ่นอะไรเนี่ย นายนี่เลิกจุนจานกับฉันได้แล้วออกไปได้แล้วเดี๋ยวฉันขน้เองออกไปเลยไม่ต้องมาสั่งกันนะ
เฮ เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำมาพรุ่งนี้เช้าแล้วก็เธอจะขนของไม่ทันนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกหมู่บ้านเราก็มีวิทยุบ้านฉันเองก็มีวิทยุถ้าเกิดน้ำมาแล้วก็ฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วละสิ
ว่าแต่นะเธอเปิดวิทยุไว้หรือยังน่ะ
โอ้ เหมือนจะยังแฮะลืมสนิทเลยอะ
เฮ้ยถ้าไม่เปิดวิทยุไว้แล้วก็ถ้าเขาแจ้งเตือนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ฮะเอาล่ะตอนนี้ฉันก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นว่าเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันเอ็นเจ
ประกาศประกาศประกาศข่าวน้ำท่วมด่วนค่ะขณะนี้ปริมาณน้ำได้พุ่งขึ้นสูงอย่างกระทันหันเนื่องจากฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าน้ำอาจจะท่วมเข้าหมู่บ้านในเช้าวันนี้ค่ะขอให้ประชาชนรีบขนของขึ้นที่สูงล็อกบ้านและอย่าออกไปไหนค่ะจบการรายงานข่าวเอ้ย
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
สวยแล้วสิอะไรกันล่ะเนี่ยนึกจะมาก็มาอย่างนั้นเหรอไม่มีเวลาให้เตรียมตัวเลยอะ
เฮ้ยเห็นไหมเอ็นเจน้ำจะท่วมจริงด้วยไม่มีเวลาแล้วแบบเนี้ย
แหมชิกกี้นายก็อย่าตื่นตระหนกไปสิฉันก็ยังชิวๆนะมาตั้งตอนเช้าแน่
เฮ้ยน้ำท่วมน่ะมันจะมาเร็วมากเลยนะเอ็นเจนี่เธอยังจะชิลอีกอย่างนั้นเหรอยังไงก็ตามรีบขนของขึ้นมาให้เร็วที่สุดแล้วกันฉันจะไปรอเธออยู่ข้างบนนะโอเคไหม
เข้าใจแล้วนะ
เจอกันพรุ่งนี้7 โมงเช้าที่ข้างบนบ้านอพยพน้ำท่วม
เข้าใจแล้วแล้วเจอกันไปเลยไปเลย
เอาแหละเร่งมือเลยนะเอ็นเจไว้เจอกันพรุ่งนี้เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยรู้แล้วนะนายเนี่ยเหมือนกระต่ายตื่นตูมเลยอ่ะเป็นแค่ไก่แท้ๆเฮ้ยจิกกี้เนี่ยตื่นตูมจริงๆเลยนะไม่ได้เรื่องเลยฮ่า เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีเก็บของไม่ทันแล้วของยังไม่ได้เก็บเลยทำยังไงดีแล้วของอีกตังเยอะสวยแล้วบ้านฉันจมน้ำแยมๆเลยแบบนี้ฉันต้องเสียหายหลายร้อยล้านแน่ๆเลยอะทำยังไงดี
ว่าแล้วเชียวว่าเก็บของไม่ทันแน่นอนเลยอ่ะเฮ้ยช่างเถอะฉันไปรอข้างบนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตกหนักชะมัดเลยฮะเอ็นเจยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย7 โมงกว่าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ น้ำทะลักเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเฮ้ยสูงชะมัดเลยซวยแล้วและแถมน้ำยังทะลักเข้ามาไวมากๆเลยจะท่วมบ้านฉันอยู่แล้วเนี่ยระดับน้ำสูงกว่าบ้านของฉันซะอีกแถมยังบ้านเอ็นเจอีกด้วยกำลังจะท่วมบ้านของเอ็นเจแล้วว่าแต่เอ็นเจอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยท่วมบ้านฉันไปแล้วไม่นะบ้านของฉันเลย แต่ว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกเป็นห่วง NJ ซะมากกว่ายังไม่เห็นวี่แววเลยอะวันเนี้ยไม่ใช่ว่าห่วงของในบ้านจนไม่ยอมออกมาหรอกนะถ้าเป็นแบบนั้นละแย่เลยเฮ้ย villager พวกนั้นก็โดนน้ำซัดกันหมด NJ NJ เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันก้อนอะไรสีฟ้าๆน่ะเฮ้ยนั่นมัน NJ นี่นะ NJ
ชิคกี้ฮ่าฮ่าไม่เหลืออะไรแล้
เฮ้ยโดนน้ำซัดไปแล้ว
ว ฮ่าฮ่าไม่เหลืออะไรเลยบ้านของฉันทองของฉันเพชรของฉันไม่เหลืออะไรแล้วทำไมฉันจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยล่ะฉันก็แค่ไหลไปตามน้ำแค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอในเมื่อไม่มีบ้านอยู่ฉันมันก็แค่คนไร้บ้านคนหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะตายจะดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ บ้านของฉันสมบัติของฉันเจ๊เก้ ลาก่อนนะ
NJ
ฮ่าฮ่า
เอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนถ้าบ้านของใครประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็อย่าลืมเก็บของให้เรียบร้อยล่ะเพราะว่าถ้าน้ำมันจะท่วมน่ะมันมาไวมากเลยนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแบบ NJ ล่ะ
เฮ้ยฮึบเฮ้ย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 ว่ายน้ำเหนื่อย
จะเฮ้ยเดี๋ยวนะ NJ
ชุบชุบเฮ้ยชิคกี้
เฮ้ยเป็นไงล่ะ NJ บอกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสุดท้ายก็เก็บไม่ทันแล้วเห็นไหม
สวยชะมัดเลยอ่ะทีหลังฉันจะไม่ประมาทอีกแล้วอ่ะฉันเข็ดแล้วอ่ะฮ่าฮ่า
เฮ้ยเอาเป็นว่าน้องๆทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4 โมงเย็นนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ถ้าสนใจสามารถไปซื้อพวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจ ที่เพจ Facebook ได้ด้วยนะ
งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ย
bye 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 bye
เอาล่ะฮึบเอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ายน้ำเหนื่อยชะมัดเลยฉันจะขอขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
เฮ้ย NJ รีบขึ้นมาข้างบนเร็ว
ขอบใจแล้ว